สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะพบกับช่องครูอุ๊พาเรียน ในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูนำเสนอในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราค่ะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะเด็กๆ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แบ่งออกเป็นทั้งสิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตกันค่ะ สิ่งมีชีวิตจะมีลักษณะสำคัญลักษณะที่หนึ่งคือ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเจริญเติบโตนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือพืช ก็มีการเจริญเติบโต และจะหยุดการเจริญเติบโต เมื่อเป็น เมื่อโตเต็มวัยแล้วนะคะ เด็กๆดูในภาพนะคะ ภาพที่เด็กๆเห็นก็คือเป็ดใช่ไหมคะ ก็จะเริ่มจากลูกเป็ดตัวเล็กๆ จนค่อยๆโตขึ้นมานะคะ แล้วก็โตจนเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็หยุดการเจริญเติบโตนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะว่าสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเจริญเติบโตค่ะ มาดูต่อค่ะเด็กๆคะ เอ๊ะ ลักษณะที่สองจะเป็นยังไงนะ แน่นอนค่ะ ลักษณะที่สองของสิ่งมีชีวิตจะต้องมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะคะ จะต้องขับถ่ายของเสียออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระค่ะ ส่วนพืชนั้นนะคะ จะขับออกมาทางรูปากใบ เราจะเรียกว่าการคายน้ำค่ะเด็กๆ การคายน้ำก็คือการขับถ่ายของเสียของพืชนะคะ ส่วนคนและสัตว์จะขับถ่ายของเสียออกมาในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ แล้วก็อุจจาระ เหมือนเช่นเจ้าหมาน้อยตัวนี้นะคะ ลักษณะที่สามค่ะ สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจค่ะ สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศหายใจนะคะ เด็กๆ ต้องการอากาศในการหายใจไหมคะ ต้องการนะคะ คนและสัตว์ต่างๆ หายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชหายใจเพื่อนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหาร ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศหายใจก็จะตายนะคะเด็กๆ ปลาค่ะ อยู่ในน้ำก็ต้องการอากาศในการหายใจเช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะที่สี่ค่ะ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตนะคะของสิ่งมีชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ เด็กๆเห็นในภาพนี้ไหมคะ เจ้าแมวกำลังไล่จับเจ้าไก่ค่ะ ไก่ก็เลยส่งเสียงร้องหรือว่าบินหนีไป แมวคือสิ่งเร้าที่มากระตุ้นให้ไก่เกิดพฤติกรรมในการส่งเสียงร้องหรือบินหนีนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะสำคัญ สิ่งมีชีวิต จะต้องมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า เช่น ถ้า มีอะไรจะมาโดนหน้าเรา เราก็ต้องหลบ แต่โดนตาอย่างคุณครูเนี่ยค่ะ เวลาที่ มีอะไรก็แล้วแต่เข้ามาใกล้ๆตา เราก็ต้องมีการกระพริบตาใช่ไหมคะ การกระพริบตาก็คือลักษณะการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของมนุษย์ นะคะ ของคนและสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ เอ๊ะ แล้วเป็นพืชล่ะ พืช จะตอบสนองต่อสิ่งเร้ายังไง คุณครูยกตัวอย่างเด็กๆอาจจะต้องกลับไปสังเกตที่บ้านเรานะคะ พืชนะคะ ต้นไม้มันจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าก็คือมันจะพยายามที่จะ เบนเข้าหาแสง เพราะแสงเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งเร้า ต้นไม้ชอบแสง เพราะต้องเอาแสงเนี่ยมาสร้างอาหารนะคะ ต้นไม้ก็เลยจะ เอนตัวเข้าหาแสง ถ้าเกิดเราปลูกต้นไม้ไว้ในที่ร่ม ต้นไม้ก็พยายามที่จะเอนเข้าหาแสง เขาเรียกว่าการตอบสนองต่อสิ่งเร้าของพืชนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งมีชีวิตต้องมีลักษณะในการตอบสนองต่อสิ่งเร้าค่ะ มาดูข้อต่อไปค่ะ มาดูลักษณะของสิ่งมีชีวิตข้อต่อไปนะคะ สิ่งมีชีวิต ต้องการอาหารและน้ำไม่มีใครปฏิเสธเลยค่ะ เด็กๆทุกคนต้องการทานอาหาร ต้องการน้ำไหมคะลูก ต้องการ เพราะเราเป็นสิ่งมีชีวิต พืชและสัตว์ก็เช่นเดียวกัน พืชเป็นสิ่งมีชีวิต ต้องการน้ำ ต้องการแร่ธาตุนะคะ ในการเจริญเติบโตนะคะ สัตว์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าร่างกายของคนและสัตว์ได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอ พืชถ้าได้รับธาตุอาหารและน้ำไม่เพียงพอ ก็อาจจะทำให้ไม่เจริญเติบโต แล้วก็อาจจะตายได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆ ถ้าเรามีต้นไม้มีพืชที่บ้าน เด็กๆก็ต้องหมั่นให้น้ำ ใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะให้พืชนั้นเจริญเติบโตนะคะ เพราะพืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะคนเราก็เหมือนกันเด็กๆก็เหมือนกันต้องดื่มนมด้วยนะคะ นมที่คุณครูแจกให้นะคะ รับประทานด้วยนะคะ ลูกเพื่อการเจริญเติบโตของร่างกายเรานะคะ มาดูลักษณะต่อไปค่ะ ลักษณะต่อไปของสิ่งมีชีวิตลักษณะที่หก สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการสืบพันธุ์นะคะ เด็กๆ เป็นยังไงนะ การสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์ก็คือการที่มีลูกนะคะ มีจำนวนเพิ่มนะคะ รักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ พูดง่ายๆก็คือคนนะ คุณครูเด็กๆ เป็นมนุษย์เป็นคนนะคะ มีการสืบพันธุ์ก็คือสามารถที่จะมีลูกได้นะคะ ไก่ อ่ะ ในภาพนี้เขายกตัวอย่างไก่มาให้เด็กๆดู ไก่ออกไข่ออกมานะคะ ก็มีการฟักตัวเป็นลูกไก่นะคะ มีแม่ มีลูก มีพ่อ มีแม่ มีลูก พูดง่ายๆก็คือการสืบพันธุ์ มีการดำรงเผ่าพันธุ์ ไม่ให้มันสูญพันธุ์ไปนะคะ นี่คือลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ลักษณะที่เจ็ดนะคะ สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่ค่ะเด็กๆ สิ่งมีชีวิตจะต้องมีการเคลื่อนไหวและการเคลื่อนที่นะคะ คนและสัตว์สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้นะคะ ส่วนพืชมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ เวลาเราสังเกตอาจจะสังเกตค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แต่พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวได้นะคะ แต่เคลื่อนไหวอย่างช้า ก็คือค่อยๆเคลื่อน ค่อยๆเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะอันนี้คือลักษณะทั้งเจ็ดลักษณะของสิ่งมีชีวิต อ่า เด็กๆมาช่วยคุณครูสรุปค่ะว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีการเจริญเติบโตนะคะ สอง มีการขับถ่ายของเสียค่ะ สามค่ะเด็กๆ สามค่ะ หายใจได้ สี่ค่ะ สี่ค่ะลูกมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า ห้าค่ะ ต้องการอาหารและน้ำ หกค่ะ สืบพันธุ์ได้ และเจ็ดค่ะ เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นะคะ นี่คือการสรุปลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตต้องมีทั้งหมด เจ็ด ลักษณะนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูทบทวนนะคะลูกนะ อ่า เราพูดถึงเรื่องของสิ่งมีชีวิตไปแล้วนะคะ เรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งที่ไม่มีชีวิตบ้าง สิ่งไม่มีชีวิตมีลักษณะอย่างไรหนึ่ง สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีการเจริญเติบโตค่ะ อยู่เท่าไหนก็เท่านั้นเลยค่ะเด็กๆนะคะ สอง สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่หายใจค่ะ สาม ค่ะ สิ่งไม่มีชีวิตไม่ต้องการอาหารและน้ำค่ะ แล้วก็ไม่ขับถ่ายของเสียด้วยนะคะ อันที่สี่คือไม่ขับถ่ายของเสีย อันที่ห้าไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดๆเลย เห็นไหมคะเจ้าหุ่นฟางตัวนี้ มีนกมาเกาะ มันก็ไม่ขยับไม่กระดุกกระดิก มาเกาะก็เกาะไปเลย ฉันอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆ เพราะฉันไม่มีชีวิตจ้า ไม่สืบพันธุ์ด้วยนะจ๊ะ ไม่สามารถที่จะเพิ่มจำนวนลูกหลานได้ เพราะเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้เองได้ จะเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ก็ต่อเมื่อมีอะไรมาทำให้เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวเท่านั้น เช่นรถคันนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิต มันจะเคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวได้ก็ต่อเมื่อมีคนมาขับไปเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ คุณครูบอกลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตให้เด็กๆทราบแล้วนะคะ เด็กๆลองไปทบทวนดูใหม่ก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดนะคะลูก คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คอยติดตามด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถูกใจ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เด็กๆ เพื่อที่จะได้ทราบว่าคุณครูจะสอนเรื่องต่อไปเป็นเรื่องอะไรนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย